ตรงเขาเป็นผู้วิเศษใช่ไหม
เขาไม่ได้บอกเขาเป็นผู้พิเศษเขาไม่ได้บอกเขาเป็นหมอดูเขาบอกเขาแค่เห็นภาพเขาแค่เห็นภาพ
เขาเป็นอะไร เห็นแบบเหมือนระลึกได้อย่างเงี้ยเหรออ๋อ
เห็นภาพ imagine ว่า อะไรจะเกิดขึ้น
อ๋อจริงดิ
มันก็ same same
แต่บ้านเขา หลังบ้านเขาหลังใหญ่มากเลยนะคฤหาสน์ใช้คำว่าคฤหาสน์ได้เลยอ่ะพี่
มีตัง เรือนปัณณวิชญ์
อ๋อนี่ชื่อเขา
เรือนเรือนพระปัณณวิชญ์
เรือนพระปัณณวิชญ์
ก็คือนามสกุลเขาเอ่อเรือนพระปัณณวิชญ์
อ่า ยังหนุ่มอยู่เลยนะคะ
ยังหนุ่มคือ
หล่อด้วย
มีลูกแล้วสามคน
ใช่เห็นอยู่
มีลูกแล้วสามคน
แต่เหมือนเขา จะใช้ตัวเองเป็นอะไรดีอะ
ทุกคนเรียกอาจารย์น่ะ
อ๋อโอเคอาจารย์
ทุกคนเรียกอาจารย์อ่ะอาจารย์เชียงอ่ะเออทุกคนเรียกอาจารย์เชียง
อาจารย์เชียง อาจารย์เชียงอย่างนี้เลยเนาะ อ่า
คือเอาจริงๆคืออาจารย์เชียงเนี่ยยังไม่ได้อยู่ใน กรอบหรือเขตของผู้วิเศษนะแยกกันก่อน
อ่าอ่าอ่า
อาจารย์เชียงเนี่ยมีประเด็นเกิดขึ้นมาเนื่องจากประเด็นดราม่าภาพนี้ทุกคน
ภาพไหนคะ
ภาพของเอ่อที่อาจารย์เนี่ยได้
เดี๋ยวให้ดู
จุ๊บ
จุ๊บจูจุ๊บเหรอ
ได้เอาริมฝีปากสัมผัสไปที่องค์พระอุเชนทร์
เป็นองค์เป็นมีค่ะเป็นองค์พระพิฆเนศหรือเป็นองค์ไหน
ทีมงานมีไหม อ่า เป็นองค์ที่คนรู้จักว่าที่คนทุกคนรู้จักก็คือองค์พระพิฆเนศมีไหมทีมงาน
ชื่อองค์มีมีพระอุเชนใช่ไหม
มีชื่อเรียกว่าองค์ พระอุเชนอ่านี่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 อ่านั่นน่ะเมื่อกี้นะอ่าพอดไปเลย
อันนี้เนี่ยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขึ้น อ่าเดี๋ยวขึ้นภาพ อ่าพอไปก่อนอันนี้ตอนถือมาแล้วพออ่ะหยุดนิดนึง
อืม อันนี้แหละเกิดดราม่า องค์พระอุเชนทร์ก็คือเป็นชื่อเป็นชื่อเรียกเป็นชื่อเรียกพระพิฆเนศซึ่งเป็นสิ่งเคารพศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ณวัดสวนคำจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นอะไรคะ อ๋อ อ๋อ
อืม พระศักดิ์สิทธิ์องค์นี้เนี่ย สืบสาวราวประวัติมาแล้วแล้วก็มีการพิสูจน์แล้วจากกรมศิลปากร
อืม
อายุราว หนึ่งพันหกร้อยปี
โห
หนึ่งพันหกร้อย ปีต้องขึ้นทะเบียนเป็น
มรดกโลกไหม
ถูกต้องวัตถุโบราณวัตถุโบราณ
อืม วัตถุโบราณสถานไม่ถึงขั้นมรดกแล้ว
วัตถุโบราณวัตถุโบราณต้องขึ้นได้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นวัตถุโบราณเมื่อประมาณห้าปีที่แล้ว
เออ
ประมาณห้าปีที่แล้วนั่นเท่ากับว่าจะมีกฎหมายเรื่องของพรบโบราณสถานโบราณวัตถุคุ้มครองอยู่
อืม อืม
คนใดๆแล้วแต่จะไปจับสัมผัสด้อยคงด้อยค่าบ่ได้เด้อ
ห้ามใช่ไหม
ห้ามเลยแล้วทีนี้เนี่ยประเด็นปัญหาคือว่า ปกติ
อืม
เอ่อแม้แต่ชาวบ้าน
ค่ะ
ในตัวจังหวัดเองหรือชาวบ้านผู้ใกล้เคียงผู้ศรัทธาที่ทราบถึงปาฏิหาริย์อภินิหารหรือว่าความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระอุเชนทร์เนี่ย
อืม อืม
นะฮะ แทบจะได้ไม่ไม่ได้เข้าไปสัมผัส
ไม่ได้คือแปะทองอย่างนี้ได้ไหม
แทบจะ ไม่ได้คือเอาต้องเล่าก่อนว่าเมื่อก่อนก่อนที่ขึ้นก่อนที่ขึ้นเอ่อทะเบียนเป็นวัตถุโบราณ
อ๋อ ค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะได้
อ๋อ
เพราะมีการแบบส่งนงส่งน้ำอ่าใดๆก็คือก็จับได้แหละอ่าแต่ใดก็คือมันก็คงจะแบบไม่ได้สัมผัสแบบถูๆไถๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม อ่ะ ค่ะ
อืมแต่พอได้ขึ้นทะเบียนปุ๊บทางวัดเองก็เนี่ยนะครับผมได้สร้าง
อ่าเหมือนเหมือนว่าเหมือนกับว่าเป็นกรอบไว้
เอ่อ เรือนสร้างเรือนแก้วสร้างเรือนแก้วครอบไว้เป็นกระจก
อ๋อเป็นกระจก นี่สวยองค์ท่านสวยมากเลย
องค์ท่านสวยมาก
ดูโบราณ
แต่ใดๆก็แล้วแต่ปุ๊บ
อ้าวมันมีหนีทำทำไม
คือณตอนนั้นน่ะณตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ค่ะ
เกิดขึ้นหลังจากที่พระอุเชนทร์ขึ้นทะเบียนแล้วสามปีก็คือสองปีที่ผ่านมา
อืม
อาจารย์เชียงได้อัญเชิญองค์พระพิฆเนศองค์พระอุเชนนี่แหละมาที่ กรุงเทพมหานคร
อ๋อ
อืม ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาอัญเชิญไม่เท่าไหร่
อ๋อ
ถามว่าเฮ้ย ทำไมต้องไม่ทำไมถึงไม่เห็นใครมาดูแล เพราะว่าอย่าลืมว่าเป็นโบราณวัตถุ
อืม
อืม ขึ้นทะเบียนแล้ว
อืม
หนึ่งพันหกร้อยปี
ค่ะ
ความศรัทธาทุกคนเยอะ
ค่ะ
มันทำให้มันทำให้ผู้ศรัทธาตั้งคำถามว่าทำไมถึงไม่มีคนดูแล กรมศิลปากรคืออยู่ยังไง
อืม
แล้วทำไมวัดถึงให้ไป
อืม
คือคำถามเยอะมากจนกลายจนเกิดเป็นดราม่าเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ว่าอ้าว วัดได้ไม่เท่าไหร่
อ่าจริงเหรอ
เป็นอย่างนี้เลยคือตั้งได้ไปเลย อ้าวพี่คนทั่วไปยังเข้าใกล้ไม่ได้เลยอ่ะ
อยู่ดีๆก็ยกมาเฉยๆอย่างนี้ได้ยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
แล้ว เออแล้วคนทั่วไปยังเข้าใกล้ไม่ได้เลยแล้วคือยังไงอ่ะ
ไม่มีอะไรหุ้มเลย นี่อยู่ใกล้ชิดมากเลยนะ
อันอันนี้คือเป็นภาพเก่าของของที่อาจารย์เชียงเคยไป ต้องบอกอย่างนี้ว่าอาจารย์เชียงเคยไปวัดสวนขันมาแล้วหลายครั้ง
ค่ะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะไปช่วงอันนี้น่าจะไปก่อนที่ได้ขึ้นทะเบียน
ค่ะอ๋อ
แต่ทีนี้ตัวที่ตัวที่ขึ้นทะเบียนก็คือถูกอัญเชิญมาก็เอออีกทีหนึ่ง
อ
อืมอันนี้คือืคาดว่านะคาดว่าก็ไป
ม ก่อนใช่ไหม
ก็ไม่เห็นก็ไม่เห็นภาพแต่คือณตอนนั้นก็คือห้าปีก็คือต้องราวๆประมาณหกปีต้องไปดูว่าหกปีนั้นคือ แต่อาจารย์เชียงเป็นคนบอกเอ่อทีมงานเขาบอกว่าอาจารย์เชียงเอ่อได้เป็นคนศรัทธา อาจารย์เชียงศรัทธาพระพิฆเนศ
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่เห็นในเพจอยู่
ทุกๆอย่างก็คือเกี่ยวกับเรื่องพระพิฆเนศทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่
จะบอกลูกศิษย์ลูกหาว่าบูชาองค์พ่อรักองค์พ่อโน่นนี่นั่นอ่าในในรูปแบบของตามความเชื่อส่วนบุคคลของอาจารย์เชียง
อืม ค่ะ
อืมซึ่งเอ่อลูกศิษย์แล้วลูกหาก็เล่ามาว่า เนี่ยเชื่อพระองค์ท่านแล้วก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรอย่างนี้อันนั้นคือตามความเชื่อ
อื มอืมอืมอืม ค่ะ
ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาก็เล่าให้ฟังว่าเอออาจารย์เชียงเคยไปวัดนี้มาก่อนอยู่แล้ว ด้วยตนเองเป็นคนศรัทธาอะไรเงี้ยซึ่งไม่แปลกที่เราเป็นคนศรัทธาและก็อยากจะเชิญไป
อืม ค่ะ
แต่รูปแบบของอัญเชิญไปเนี่ย
ขั้นตอนนู่นนี่นั่นใช่ไหมมัน
ใช่ มันก็ไปมีมีความเป็นข้อกังขาว่า อะไรยังไง ซึ่งท่านก็เดือดร้อนไปถึงท่านเจ้าอาวาส
อืม เจ้าอาวาสก็ออกมาเปิดใจแล้วใช่ไหม
ท่านเจ้าอาวาสก็ออกมาออกมาเล่าให้ฟังแล้ว
ค่ะ
ว่าเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนนะอื
อ่าไม่ได้มีอะไรพิสดารใช่ไหมก็ท่านเจ้าอาวาสพระครูกิติวิมลสมาจาโรนะคะ
ม ใช่ ครับ
ท่านเจ้าอาวาสวัดสวนขันนะบอกอาจารย์เชียงเนี่ยแกเคยมาที่นี่มาบ่อยอย่างที่น้องฟีบอกมากราบไหว้องค์พระอุเชนมาครั้งสองครั้งบอกว่าจะจัดนิมนต์เชิญอัญเชิญพระอุเชนไปประกอบพิธีจตุรถีพระพิฆเนศคือพิธีพิธีใหญ่นะ
ใช่ อืม อ่า พิธีใหญ่พิธีจตุรถีก็เกิดขึ้นทั่วโลก
พิธีใหญ่นะ ใช่มีทั่วโลก
คือสายสายบูชาสายมูเกี่ยวเรื่องขององค์พระพิฆเนศทุกคนรู้ดี
พระพิฆเนศ
เราไม่ต้องลงรายละเอียดกันเยอะอืม
รู้ดีนะคะ ใช่ก็ทีเนี้ยพอท่านบอกว่าด้วยกระแสคนมามากเราก็เลยบอกงั้นถามก่อนนะเพราะว่าตอนนั้นพระอุเชนเนี่ยขึ้นทะเบียนแล้วท่านว่าอย่างนั้นแต่ก่อนไม่ได้ขึ้นทะเบียนไม่ได้ระวังเท่าไหร่อันนี้ท่านยอมรับแม้แต่การไว้ก็จัดเก็บเอาไว้ไม่มีรั้วรอบขอบชิดอ่ะ
ใช่ ใช่ถูกต้อง ใช่ ใช่ ก็คืออย่างที่บอกว่าตั้งตั้งตรงตรงตั้งตรงตรงเลย
ต้องปกติอ่ะ
ตั้งตรงตรงอืม
แต่พอขึ้นทะเบียนปุ๊บเขาก็จะมีอะไรมาครอบอย่างที่ที่น้องน้องน้องฟีบอกนะคะที่นี้เอ่อทางท่านเจ้าว่าบอกว่าก็ต้องถามดูกรมศิลป์ก่อนว่าจะอนุญาตไหมแค่พูดไม่ได้ต้องทำหนังสือไปลายลักษณ์อักษรถูกไหม
ใช อืม คือณตอนนั้นก็คือท่านเจ้าวาดก็คือบอกอาจารย์เชียงไปนั่นแหละว่า เอ้ย
ต้องทำอะไรไปลายลักษณ์อักษรนะ
คือ ต้องเป็นลายลักษณ์อักษรนะต้องถามกรมศิลป์นะเพราะขึ้นทะเบียนแล้วซึ่งท่านเจ้าอาวาสท่านก็ทำถูกต้องนะกระบวนการขั้นตอนถูกต้องอ่า
อ่า ใช่ ก็ตอบบอกตามขั้นตอน อาจารย์เชียงก็บอกโอเคได้ไม่มีปัญหา
โอเคงั้นผมก็ทำไปซึ่งกรมศิลป์ที่ดูแลคือกรมศิลป์ที่สิบสอง
ใช่
นครศรีธรรมราช
ถูกนะคะเขาก็มีการตรวจ
อืม
คือท่านกำลังจะบอกว่าทุกอย่างทำตามขั้นตอนไม่ได้ไม่ไม่ได้มีอะไร
กระบวนการถูกต้อง อืม
นะคะ ก็ก็นั่นแหละแล้วท่านบอกว่าไปไม่นานไปแค่วันเดียว
ไปเช้าเย็นกลับ
เออเอาเอาไปแล้วก็เอากลับ
ไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับอืม
แค่นั้นเองก็ก็ไม่ได้มีอะไร
ใช
แต่ว่าพี่แอบสงสัยว่าแบบเราสามารถกอดจูบอะไรอย่างนี้ได้เหรอ
่ ก็นั่นแหละครับนี่คือประเด็นนี่คือประเด็นคือพี่อย่าลืมว่าขึ้นทะเบียนแล้วขึ้นทะเบียนแล้วนะ
คือเอาไปแล้ว อืม อืม
ถ้าเกิดไม่ขึ้นทะเบียนไม่เป็นไม่เข้าใจเก็ตเป็นเราเราก็อยากทำแต่พอขึ้นทะเบียนเสร็จปุ๊บได้ถามว่าอาจารย์รู้ไหมอาจารย์ต้องรู้สิ
ไม่เป็นไร อืม อืมอืมอืม ต้องสิต้องรู้สิ
ทำไมจะไม่รู้เพราะขึ้นทะเบียนไปแล้วอ่ะถูกไหมอ่ะ
ใช่ใช่เจ้าอาวาสก็แจ้งเราด้วยนะ
เออเจ้าก็แจ้งแล้ว
เออ
คือยังเดี๋ยวเรามีเสียงสัมภาษณ์นะ
มีเหรอคะ
มีเสียงสัมภาษณ์เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านยังท่านบอกเอ่อท่านบอกกับลูกศิษย์บางรายที่มาสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส
อืม ค่ะ
บอกว่าตอนที่อาจารย์เชียงจูบ
อ่านี่ เออ
ท่านก็แอบตกใจ
ว่าเอ๊ะ
แต่
ถูกเลย
เหตุการณ์มันสุดวิสัยอ่ะมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ
<laughs>
ฉันจะห้ามยังไง
เออ
แต่จริงๆแล้วสำหรับนี่มองว่า
ก็อึ้งอยู่ใช่ไหม
ในคือแม้ว่าท่านจูบในณตอนนั้นก็ต้องปรามด้วยว่าจริงๆทำไม่ได้นะในอนาคตห้ามทำนะ
ทำไม่ได้เออเออ
ซึ่งเนี่ยนี่มองว่า
รู้เท่าไม่ถึงการ
นี่นี่มองว่านี่คือ part อนาคตได้ห้ามหรือเปล่า
นั่นแหละ
อันนี้คือสอบถามแต่ท่านก็บอกว่าเป็นดุลยพินิจของซึ่งจริงๆมันคือเรื่องของดุลยพินิจจริงๆนะเพราะเรารู้แล้วว่านี่คือโบราณวัตถุ
อืมอืม ถูกต้อง อืม
มันทำไม่ได้เออ
เหมือนเราไปแบบพวกกรมศิลป์เรายังไม่กล้าไปแบบไปกอดเขาเขาจะมีเขียนว่าห้ามแตะห้ามอะไรหรือแบบหรือไม่เขียนเราก็ไม่กล้านะ
ไม่แตะเลย เธอเขาเขามีกรอบบอกเลยว่ายืนแค่ตรงนี้
ยืนตรงนี้วันที่ห้ามถ่ายรูปด้วยซ้ำใช่ปะ
ถูกซึ่งฉะนั้นปุ๊บเราเราแบบคนไทยอ่ะต้องอ่านภาษาไทยถูกดิ
เออ เออ นั่นน่ะสิ แต่ว่าล่าสุดทาง เอ่อเขาเรียกอะไร
กรม
กรมศิลปากร
ใช่กรมศิลปากรที่สิบสอง
สิบสอง นครศรีธรรมราชบอกว่าจริงๆ
อืม
ทางกรมไม่มีอำนาจในการที่จะอนุญาตไม่อนุญาตในการเคลื่อนย้ายพระอุเชน
ถูก
ไปทำพิธี เนื่องจากอำนาจหน้าที่เนี่ยคือวัด
อยู่ ส่วนขัน
เพราะว่าเขาเป็นคนครอบครองอะเนาะโบราณวัตถุนี้แค่ส่งเจ้าหน้าที่ไปคำแนะนงแนะนำในการเคลื่อนย้ายร่วมตรวจสอบอันเนี้ยได้
ถูกต้อง อืม อืม อืมเพราะว่าเพราะว่าเหตุเหตุที่เอ่อทางกรมออกมาบอกเพราะว่าทำไมในการเคลื่อนย้ายองค์พระอุเชนเนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่ของกรมศิลป์ตามไปด้วยในรถแค่นั้นเลยหรือว่าในพิธีต่างๆ
อืม ไปด้วย เออ นั่นแหละ เออ
ซึ่งกรมศิลป์ออกมาชี้แจงชัดเจนแบบนี้เออ
ใช่ เจ้าตัวออกมายัง
ยังมีแต่ลูกศิษย์
แต่ว่ามีคนใกล้ตัวนี่
มีลูกศิษย์ออกมามีลูกศิษย์ออกมา
บอกว่าบอกว่าอะไร บอกว่าอะไร
บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
ในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่ม
รู้เท่าไม่ถึงการ
อ๋อ คือตอบอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็เนี่ยตอบเลยรู้อาจารย์คงจะรู้เท่าไม่ถึงการ
หรอ มีเสียงเนี้ย
มีเสียงไปฟังดูสิบนาทีฟังไปเลยยาวๆ
อ่ะไปฟังสักนิดนึง อ่ะ ฟังอันนี้ไม่ ไม่ถึงการยังไง
เออ
เรื่องของพระอุเชนทร์อันเนี้ยสำคัญ
ครับ
ที่มาที่ไปคือยังไงกันแน่
ครับ คืออย่างนี้ครับพี่หนุ่มในส่วนของพระอุเชนนะครับเราไปกันตั้งแต่สมัยก่อนอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วก็ในตั้งแต่สมัยก่อนนะครับพี่หนุ่ม พระอุเชนเนี่ยยังไม่ได้โดนปิด
อืม
ถูกไหมครับยังไม่ได้โดนปิด
อืมอืม อยู่ข้างล่างอืม
ในสื่อในในอาอยู่อยู่ด้านล่างยังไม่ได้โดนปิดถูกไหมพี่หนุ่ม
อยู่ด้านล่างเมื่อก่อนอยู่ด้านล่างอืม
และในสมัยก่อนเนี่ยตามชาวบ้านหรือวิถีชาวบ้านเขาอยู่แล้วอะครับผมก็เห็นที่ทุกคนนะครับไม่ว่าผมว่าต้องก่อนทุกไอ้นี่อยู่แล้วล่ะก่อนที่จะมีใครที่เข้าไปนั้นนะ
อืม อืม
วัดเนี่ยผมถามว่าในแต่ก่อนนะครับ ในความรู้สึกของผมนะพี่หนุ่มนี่ของผมเองนะครับ
ครับครับครับ
ผมไม่มีใครผมเคยไม่เห็นมีใครรู้จักวัดนี้เลยครับ
อืม
ผมไม่เห็นมีใครจำพระอุเชนได้เลยครับ ผมไม่เห็น
ทำไมพูด
วัด
มีใครจ
อย่างนั้นนะ
วัดสวนขันน่ะเหรอ
ำใช่ครับ
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม
พูดอย่างนี้ไม่ได้
ผมไม่เห็นมีใครลงไปพัฒนาหรือการโปรโมทอะไรเลยครับอันนี้ส่วน
มันคนละส่วนกันนะครับ
มัน
ตัวผมไง
ม่อน
มันคนละส่วนกันนะคะ
อันนี้ อันนี้อันอันนี้คือส่วนตัวของผมไหมครับถ้าพี่จะเอา
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอันอันนี้อันนี้ให้เขาพูด
พี่พี่ถามถึงความคิดเห็นผมไม่ใช่เหรอครับ
เออใช่อันนี้ให้ต้องให้เขาตอบอ่ะไม่เป็นไรอันนี้เขามีสิทธิ์ที่เขาจะพูดได้เชิญครับ
อ่าถูกไหมครับ
ครับครับเชิญครับ
คือสิ่งตรงนี้ในสิ่งที่ผมพูดเนี่ยครับพี่หนุ่มผมไม่ได้พูดอะไรที่เป็นความไม่ปรารถนาดีนะครับ
อืม
แต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยเราเนี่ยรักในองค์พ่อพระพิฆเนศนี่คือสิ่งที่พวกผมศรัทธา
ก็หาเลขาเก่ง
อืม
สิ่งที่ผมศรัทธา แล้วเวลาพวกเราไปเนี่ยในความศรัทธาที่เรามีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เนี้ย ที่เรารู้ว่าเป็นของท่านพ่อคล้ายเนี่ย ทุกคนดีใจหมดแล้วครับพี่หนุ่มที่ได้ไปอยู่และอยู่ตรงนั้นในการใกล้ชิดกับสิ่งสิ่งนี้
อืม
และในวันนั้นนะครับในวันนั้นคือเราไปตั้งแต่ตอนที่พระอุเชนยังอยู่ข้างนอก
อืม
พี่หนุ่มก็น่าจะได้เคยเห็นภาพตามสื่อทั่วไปนะครับ
อืมอืม
เขาอยู่ข้างนอก
อืม
เราก็อ่ะโอเคก็ต้องยอมรับว่าเราก็ศรัทธาแล้วเราก็รักเวลาเหมือนพวกผมอะครับด้วยความรักที่ผมมีอะเหมือนการกอดพ่อแม่พี่หนุ่ม พี่หนุ่มบอกเข้าใจฟีลลิ่งพวกผมไหมครับเรากอดเหมือนกอดพ่อแม่ครับการที่เรากอดพระอุเชนเราเหมือนเติมพลังใจครับ
อืม
เราเชื่อเรื่องพลังงานนะครับ และเรากอดในสิ่งที่เรารักนี่คือเจตจำนงครับ แต่วันนึงเนี่ยเอาผมก็ต้องตอบตามตรงนะครับในช่วงช่วงหนึ่งผมก็ไม่ได้ทราบเพราะมันก็มีช่วงที่เราไปเนี่ยเราไม่ได้ไปแบบถี่ๆนะครับแต่ว่าไปหนึ่งปีหนึ่งครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยสองปีครั้งหนึ่งหรือปีแบบนี้ต่อไปสองครั้งอะไรเงี้ยแวบๆไปอย่างเงี้ยครับในเวลาโอกาสที่เราได้ไปเนี่ยในแต่ละครั้งเราไม่ได้ไปบ่อยพี่หนุ่มเราเลยเหมือนอาจจะแบบแสดงความรักหรือความศรัทธาในสิ่งที่พวกเรารู้สึกเป็นแบบนั้นครับพี่หนุ่มอ่าโอ้ครับพี่หนุ่ม
อืม อืม
อาจารย์พูดคำว่าเศรษฐีแล้วก็บอกว่าให้เฮ้ยถ่ายภาพให้ฉันหน่อยสิ แค่นี้เหมือนความแสดงความรักขององค์พ่อแต่ในความตรงนั้นนะครับไม่มีใครรู้สึกอยากไปปรามาสในสิ่งที่ตัวเองรักครับที่เหมือนพ่อแม่หรอครับพี่หนุ่ม
อืม
อาจจะใช้คำว่าในส่วนตัว
ครับ
มันไม่ใช่ปรามาสแต่มันไม่ได้เหมาะสมมันหลง
ผมนะด้วยความผมเป็นเด็กนะครับขอโทษด้วยนะครับ
ใช่
ประเด็น
ผมก็รู้สึกว่าผมอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการมั้งครับ
อืม
อืมก็
อืม
ไม่มีใครตั้งใจไม่มีใครอยากทำลายของของประเทศชาติบ้านเมืองพวกผมทำทุกอย่าง
แค่นั้น
ไปเนี่ยอาจารย์ไปทำอะไรในบุญต่างๆผมเชื่อว่า <laughs> มันต้องมีคนเห็นอยู่แล้วละครับ เพราะอาจารย์ก็มีเพจถูกไหมเราโพสต์อยู่ตลอด เราทำทำอะไร
อ่า
ฟังขึ้น
สิบนาทีประมาณนั้น
เป็นไงเขาบอกเขารู้เท่าไม่ถึงการเหมือนก่อนพ่อแม่
ในมุม ในมุมผมผมมองว่าอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการอันนี้คือลูกศิษย์
นะคะ
ลูกศิษย์ของอาจารย์เชียงเป็นคนแสดงมุมมองนะเพราะว่าอาจารย์เชียงก็ยังไม่ได้ออกมาพูด
อืมอืม อืม
แต่ก็คือนั่นแหละครับอย่างที่ฟังกันแต่ก็คืองงๆนะคุณพี่เขาพูด
คนนครศรีว่าว่าพรือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หายัง
เดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบฉันเอ็นเอียงเธออย่าไปเล็บสิเออ ไม่จริงๆคือฉันงงว่ะเออเธอ
ว่าไง
คนไม่รู้จักปลือได้เล่า
แปลด้วย
คนไม่รู้จักได้ยังไง
อ๋อโอเค
คนไม่รู้คนไม่รู้จักวัดสวนขันได้ยังไง
วัดวัด ไม่ดังหรือยังไงคะ
บารมีของหลวง พ่อท่านคล้าย
โอ้นี่ดังมาก
อ่าดังมากแล้วคือพ่อท่านคล้ายแล้วเสร็จแล้วปุ๊บพระอุเชนเนี่ยอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทพประจำประจำตัวของพ่อท่านคล้าย
อืมอืม
ซึ่งคนไม่รู้จักได้ยังไง
เป็นไปไม่ได้
คนทั้งจังหวัดนครรู้จักคนทั้งภาคใต้รู้จักและคนต่างประเทศก็มาสักการะบูชามันฮัลโหลตรงไหนคนแทบจะไม่รู้จักตรงไหนก่อน
รู้จักไหม แต่มีคนใต้คนอะไรมาคอมเมนต์มาได้นะคะตอนนี้ว่ารู้จักไหมหรือไม่รู้จัก
เออ ไม่คือแบบคือคือฉันฉันงง
เออตอนแรกฟังเขาฟังแล้วเขาทำหน้างงมากเลยเมื่อกี้
แค่แค่ฉัน ฉันงงมากเลยนี่คุณพี่เหรออ่ะไม่เป็นไรคือเขาอาจจะ
แต่เขาบอกเขาอ่าไม่เป็นไร
คือพี่เขาอาจจะมองในมุมพี่เขาว่าณตอนนั้นน่ะคือคนที่ไปคือนี่คืออ่ะโอเคแบบอาจจะแบบ มุมมองเนาะมุมมองมองในมุมบวกว่าที่พี่เขาพูดแบบนั้นว่าคนแทบจะไม่รู้จักคือว่าด้วยพื้นที่ของวัด
อืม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  อืมอืมอืม
อยู่ในโซนพื้นที่ของต่างอำเภอ
อ่า
คือต่างอำเภอปุ๊บอย่าลืมว่าต่างจังหวัดเนาะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้พลุกคนพลุกพล่านเท่ากับในตัวกรุงเทพมหานคร
อืม
คนที่จะมาเข้าออกเหมือนวัดไอ้ไข่มันก็ไม่ใช่
อ๋อไม่ได้ดังค่ะ
มันก็ไม่มันก็ไม่ขนาดนั้นและอีกอย่างสถานที่วัดการเดินทางไป มันก็ต้องเป็นเฉพาะจริงๆ
อ่า
เออมันเป็นเฉพาะจริงๆแล้วถามว่าวัดณปัจจุบันนี้เป็นไงล่ะ
เออ
เออ ถูกไหมล่ะ
ใช่
อืมคนก็ไปศรัทธากันอยู่ไม่งั้น คนไม่เดินทางไปหรืออาจารย์ก็ไม่ไปไหมล่ะถ้าเกิดว่าอาจารย์ไม่มีคนไม่รู้จักอาจารย์จะเดินทางไปเจอพระอุเชนเหรอ
ใช่
ถูกไหมจ๊ะ
แล้วระดับแบบว่าวัตถุโบราณขนาดนี้ต้องไปอยู่ในที่ที่แบบมันต้องไม่ธรรมดานะ
ถูกต้อง
อันนี้มุมแบบตรรกะง่าย
ก็เลยก็เลยมองว่าแบบเฮ้ยคนไม่รู้จักได้ยังไงอ่ะอันนี้คือแบบขอแย้งเออแค่งง
ๆเออนะคะ เออแต่ทีเนี้ยเรื่องเนี้ยมันก็มีเรื่องของดารงดาราด้วยใช่ไหมเพราะอาจารย์เชียร์เนี่ยดังมากเหล่าเซเลบอะไรไปหาแกทำพิธงพิธีอ่ะ
เออ ใช่ คือประเด็น พอ พอเกิดประเด็น พอเกิดประเด็นนี้ขึ้น เขาก็เลยไปเปิด
พี่เห็น
Facebook
ของอาจารย์เหรอ
ไปเปิด Facebook อาจารย์ไปเปิดช่องทางโซเชียลของอาจารย์คุณนิกกี้ไปถ่ายรายการ
พี่ก็เปิดดูนี่นี่นี่คุณนิกกี้ คุณนิกกี้ไปถ่ายรายการมีตีอะไรตีท้ายครัวก็ไปเปิดบ่้าน
เออ ใช คือประเด็นคือพอเปิดเรื่องปุ๊บทุกคนก็ไปไปสอดส่องว่าเฮ้ย
นี่นี่คุณนิกกี้
อาจารย์เชียงเนี่ยคือใคร
คือใครกันแน่
พอเปิดพอเปิดบ้านทุกคนไล่ตลอดอ๋ออาจารย์เชียงไม่ได้ไม่ไม่ได้มาจากแบบผู้อย่างรู้มาก่อนนะโน่นนี่นะคือเขาเรียนอีกสายหนึ่งเขาเรียนสายวิทย์สายวิทย์คณิตด้วยซ้ำ
วิศวะป่ะ เออ
เออนะฮะแล้วก็
นี่
เกิดเหตุการณ์ใดๆนี่แหละตามเขานิมิตขึ้นมาแล้วเขาก็รู้ว่าโอเคเขาต้องมาสายนี้
คุณเก่งด้วยเหรอ
อืมคุณเก่งเป็นศิษย์เรียกว่าศิษย์ก้นกุฏิเลยก็ว่าได้ในยุคนี้
ศิษย์เอกไหม เออเห็นในเฟซมีแต่คุณเก่งเยอะเหมือนกันนะ
ศิษย์ก้น ก็คุณเก่งไปช่วยงานคุณเก่งไปช่วยงานเออคุณเก่งไปช่วยงาน
อ๋องานบุญ
ก็ ไปมาหาสู่คือพี่เก่งเขาก็ศรัทธาพระพิฆเนศเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพระพิฆเนศก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จสายศิลป์สายงานแสดง
อ่า เหมือนเราอย่างเงี้ยใช่ไหม
เหมือนเราเราก็องค์เราก็ไหว้องค์พระพิฆเนศ
สื่อสารมวลชน ค่ะ
นั่นแหละ same same เช่นเดียวกันพอมีคนที่แบบเอ่อให้ความรู้สอนเอ่อให้ให้เส้นทางให้แนวทาง
นี่ คุณ
ก็ไปหาแค่นั้นก็เป็นอาจารย์ท่านหนึ่งเออก็เลยแบบถือว่าเป็นศิษย์สนิทใกล้ชิด
เออ เมื่อกี้มีภาพคุณ
ซึ่งมีพี่พี่เชาเชาด้วย
ชาวชาวคุณมดดำ
พี่เชาเชาด้วยคุณมดดำก็คือเคยไปเจอกันแหละเออแต่ก็คือณณปัจจุบันเนี้ยคนที่ใกล้ชิดสุดก็คือน่าจะเป็นพี่เก่งกับเออพี่เชาเชา
เห็น พี่เก่งใช่ไหม คุณมดดำบอกว่าล่าสุดไปคือล่าสุดออกมาพูดนะ
อืม ใช่
บอกยอมรับว่ารู้จักอาจารย์เชียงจริงแต่อย่าแต่อย่าเอาชื่อดิฉันไปเกี่ยวข้องเด็ดขาดนะคะแค่เคยถ่ายรูปค่ะ
รู้จักต้องรู้จักสิ ก็นั่นแหละก็นั่นแหละก็คุณแท็กไงคุณแท็กพระรันยูไงเพราะคุณแท็กคือ
จบนะจบมะจบมะ เออ อ๋อ
พอยก็คือว่าแบบถ้าเกิดว่าคุณแท็กไม่ถ่ายรูปกับคุณคุณเจน
อืมอืมเจน
เอองานก็ไม่เข้าอาจารย์เชียงเพราะเพราะคุณแท็กไปถ่ายรูปอาจารย์เชียงด้วย
เจนญาณทิพย์ คุณแท้บอกอย่ามาถ่ายไม่ต้องไปถ่ายรูปอะไรกับผมแล้วนะ
เออ
งานเข้าตลอดถ่ายใครก็งานเข้านะ
นั่นแหละ ก็เลยถูกโยงว่าแบบเออผู้วิเศษหรือเปล่า
เพราะว่าคนหลายคนก็จับจ้องอยู่นะว่าเป็นผู้วิเศษคนต่อไป
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมถ้าเกิดว่าฟังในรายการของพี่หนุ่มอะพี่หนุ่มก็บอกว่าอาจารย์รับสายผมเถอะ
ใช่ไหม อืม
รับสายผมเถอะ
อืม
เออเพราะว่าข้อมูลที่อาจารย์ให้อาจจะเป็นดีก็ได้เออซึ่งมันอาจจะแบบเออแต่ในข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่จนทเขาดูแลอ่ะอันนี้คือผมไม่ทราบ
อืม อืม อืมอืมอืม
เออนี่ฉันก็สยองอยู่นะคำพูดเนี่ย
อืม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 
เออ นั่นแหละแต่แต่ฉันว่าแบบ
เดี๋ยวก็จะ
ก็เดี๋ยวอะถ้าเกิดว่านี่เขาออกมาชี้แจงออกมาพูด
เดี๋ยวก็ต้องดูเพราะว่ามันจะมีเรื่องเดี๋ยวเขาบอกโยงเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางการเงินอีกไหมอันนี้น่ากลัวนะมันจะมีเรื่อง
อืม เส้นทางการเงินเพราะอะไรเพราะทุกคนจับตามองว่าอุ้ยทำไม
เส้นทางการเงินบริจาคไปทำไมรวยจังบ้าน
ทำไมรวยจังเลย
คฤหาสน์หรูหรามากๆเลยเอาเงินมาจากไหนเส้นทางการเงินโดนตรวจสอบโอ้ยตายแล้วจริงๆประเด็นเรื่องนี้แม่งมามาจากแค่หมอบีแล้วก็ขยายมาเรื่อยๆเลยนะ
อื ม อืม เอาจริงๆใช่แต่
หลายคนแล้วนะตอนนี้มี
ต้องไปดูว่า
มีหลายคน
อาจารย์เชียงมีโปรเจกต์อะไรที่แบบทำบุญขนาดไหนอืมถ้าเกิดว่ามีก็แค่ไปไล่เรียงมาว่าอ๋ออันนี้เงินบุญอันนี้ไปทำอย่างนี้นี้หลักฐานทุกอย่างเอกสาร
อืม
statement ครบคือจบ
มัน คือถ้าชี้แจงได้กับหน่วยงานราชการว่าเส้นทางการเงินนี้เอาไปทำอย่างนี้ตามวัตถุประสงค์ไม่ได้มีอะไรอันนี้คือไม่มีอะไรนะ
อืม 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 จบ
ก็จบ
อืม
อาจารย์ต้องก็ต้องเอาข้อมูลมาตรงนั้น
แต่ผมผมเชื่อว่าตอนนี้ที่อาจารย์แบบยังไม่ออกมาผมว่าน่าจะรวบรวมหลักฐาน
เงียบๆอยู่ น่าจะเห็นว่าเห็นว่ารวบรวมหลักฐานอยู่
ข้อมูล เพราะว่า คืออ่ะด้วยด้วยหลายๆคนอันนี้คือแบบทั้งในส่วนของเพื่อนเองส่วนของเราดาราศิลปินเองที่ไปสัมผัสมาเขาก็บอกอาจารย์เป็นคนน่ารัก
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เป็นคนน่ารักเป็นคนเป็นเป็นคนให้ความรู้เป็นคนดึงสติ
อ่า
อืมซึ่งเออเขาไปทำบุญกับอาจารย์อ่ะอาจารย์ไม่ได้เรียกร้องด้วยซ้ำก็คือ
อืม แล้วแต่จะให้
อยากจะอยากจะร่วมบุญก็แล้วแต่จะให้อาจารย์ไม่ได้ขอนะบ้านนั้นต้องเท่านี้บ้านนี้ต้องทำไม่มี
อืม อืมอุ้ยแต่บ้านสวยมากนึกว่าวัด
อืม
ดูสิ
เรือนพระปัณณวิชญ์
เป็นเรือนเนี่ยดูสิข้างหลังนึกว่าวัดจริงๆสวยมากเลยอ่ะ
เป็นเรือนก็ประดิษฐานองค์พระพิฆเนศเอ่อหลายๆปางอ่ะหลายๆปางที่แบบโด่งดังโด่งดังใช่
อ๋อรวมทั้งหมดใช่ไหมคะ
ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการ ร่วมบริจาคในการ
ด้วยเหรอ
เออสร้างพระพิฆเนศองค์นั้นนะ
อ๋อเหรอ
เออก็ตอนสร้างก็อยู่เราก็แบบเฮ้ยศรัทธาพระพิฆเนศอ่ะ
อ๋อ เออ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 
มีการสร้างใช่ไหมอยากร่วมแค่นั้นแหละเออแล้วก็คนไปไหว้ก็โอเคน่ารักน่าใจ
อ่า อืม
อืม
ช่วงนี้นะงานเข้าผู้อย่างรู้เยอะมากเลยนะคะ
นะฮะ เออ
ไม่รู้ใครจะเป็นคิวรายต่อไป
ก็ล่าสุดไงเธอเมื่อวาน
พูดได้ไหม
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้
<laughs> อาจารย์
คุณพุทธอภิวัล
เปิดชื่อเลยค่ะ
เปิดภาพเลยเลยไม่เบลอหน้าด้วยอืม
เปิดภาพเลยไม่เบลอเลยมีคลิปด้วยอ่ะ
มีคลิปด้วย
อาจารย์อะไรอาจารย์เอใช่ไหม
ใช่ คุณน้องคุณอาจารย์เอจักรพัฒน์
เอจักรพัฒน์จริงๆอ่ะพี่ตามแต่ไม่ได้ไปบริจาคอะไรเขานะแต่เราเอ้ยทำไมคนนี้แบบทำไมคนถึงต้องกราบไหว้กราบที่เท้า
ต้องนานแล้ว คือผม
คลานเข่าเข้าไปคืออะไรงงเปิดรถมา
เออ คือผมตามผมตามตั้งแต่ตอนเดิมไหม
งงว่าเขาเป็นใครเหมือนกันนะ
ผมตามตั้งแต่ตั้งแต่เขาเป็นอินฟูขายขายของอะ
ขายสบู่ปะ
yes เขากระบูผิวขาว
เออใช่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 ผิวเขาสวย
คือแบบว่าเฮ้ยคนนี้ คนนี้เก่งว่ะคนนี้เก่งว่ะแบบจากที่บ้านจากที่บ้านเขาเรียกว่าแบบเอออาจจะล้ม
ฐานะไม่ได้ดีมากเออ
ไม่ได้ดีมากอาจจะล้มคุกคลานมาก็คือมีทำธุรกิจสร้างงงสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็เอาเพื่อนโน่นนี่นั่นมาเฮ้ยช่วยคนโอเค
ค่ะ ใช่
คือทำต่อไปคือทำค้าขายอ่ะใครๆก็สนับสนุนนึกออกไหมเออแล้วอยู่มาปุ๊บผมก็ไปเห็นเขาอ้าว
ใช่ใช่ใช่
กลายเป็นอาจารย์ดูดวงไปแล้ว
งงเหมือนกัน
คือดูดวงเลยมีคาถามีอะไรด้วย
อืม
มีโยงมียันอะไรสักอย่างเนี่ยลองไปลองไปลื้อๆกันดู
จริงจังเลยใช่ไหม จริงในเพจแกก็ยังมีอยู่นะ
อืม อืม
ลองไปดูแล้วแกก็แบบ
แต่อันนี้คือสุดท้ายคือความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่
ความศรัทธาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นปุ๊บผิดไหมที่มีผู้ศรัทธา อาจารย์เอผิดไหมที่มีผู้ศรัทธาอาจารย์เชียงหรืออาจารย์เจหรือหมอบีไม่ผิดนะไม่ผิดมันคือความเชื่อของเขา
อืม ไม่ผิดไม่ผิด แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเอาเงินตรงนั้นไปทำอะไรต่อนั่นแหละ
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใช้ความศรัทธาของผู้คนในทางที่ผิด
ในทางที่ผิดอ่ะ อ่ะอันเนี้ย
มีนอกมีในเอาเงินบริจาคไปทำโน่นทำนี่ทำนั่นผิดวัตถุประสงค์อันนี้คือผิด
เออเออเออ ใช่นะคะ
อืมแค่นั้นเลยเดี๋ยวก็เจ้าหน้า
เดี๋ยวเผื่อมีอัปเดตเนาะ
ที่ ก็เดี๋ยวค่อยๆออกมาอ๋อต้องบอกว่าทั้งอาจารย์เชียงทั้งคุณเอเอง
ยังไม่ผิดนะ
ตอนนี้คือยังไม่ได้ผิดนะครับ
เป็นผู้บริสุทธิ์
แค่เป็นคนที่ถูกจับตามองเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ถ้าเกิดว่า
ใช่ใช่ใช่
มั่นใจหลักฐานชัดเจนยื่นครับ
ใช่ก็แสดงความบริสุทธิ์ใจไป
แค่นั้นเลย ถูกต้อง
ก็ไม่มีอะไรนะคะ
มีใครอีกไหม
อ่ะ
มีใครอีกไหม
หมายถึงผู้อย่างรู้เหรอ
ก็ยังมีอีก list อีกหลายคนอยู่นะ
ก็น่าจะหลายคนนะทุกคนมีใครไหม
มีหลายคนอยู่นะ
ใครแบบเออเราก็ไม่รู้ไง
มีอีก เนี่ยกระซิบมาแล้วเนี่ยกระซิบมาแล้วเนี่ย
อะไรหมอปลายพายกระซิบอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> เออกระซิบมาแล้วพี่ๆกระซิบมาแล้วว่าลงสักที
ไม่หมอปลายกระซิบกระซิบก็นึกถึงหมอปลาย เอออ๋อโอเค